สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวการตายกันดีกว่านะครับ แต่เรื่องราวการตายอันนี้เนี่ยนะครับผมคือเรื่องราวการตาย ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยได้ตายไปในทางกฎหมาย แต่ร่างกายของเราเนี่ยยังคงอยู่นะครับผมและยังคงมีชีวิตอยู่ แต่เราถูกประกาศว่าตายไปแล้วนะครับเฮ้ยมันก็ดูจะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนี่หว่า ก็แค่ไปแจ้งว่าเฮ้ยเราไม่ตาย จบนะครับผมเราก็กลับมามีชีวิตใหม่แล้วในฐานะของบุคคลทางกฎหมายถูกไหมแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับผมการที่คุณตายไปแล้วทางกฎหมายเนี่ยการที่คุณจะกลับมามีชีวิตได้ใหม่แบบปกติเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะครับในบางที่นะแล้วก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณจากหน้ามือเป็นหลังตีนเลยก็ว่าได้นะครับผมคือแบบจากชีวิตดีๆเนี่ยกลายเป็นตกนรกเลยด้วยซ้ำนะครับผมเรื่องราวเป็นยังไงนะครับในวันนี้แหละเราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันความผิดพลาดเรื่องการแจ้งคนตายเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าก็มักจะเกิดขึ้นได้นะครับผมในกรณีที่สมาชิกในครอบครัวนะครับหรือว่าสามีภรรยาเนี่ยเฮ้ยหายตัวไปเป็นเวลานานมากๆเลยแล้วก็ติดต่อไม่ได้เนี่ยนะครับผมซึ่งอาจจะมีเกณฑ์วัดอยู่ที่เจ็ดปีอะไรแบบนี้นะครับตามทั่วๆไปนะครับผมก็เหตุการณ์เนี่ยมันจะลักษณะประมาณนี้นะครับก็คือถ้าสมมุติเราอยู่กับพ่อแม่เราเนี่ยพ่อแม่เราจู่ๆหายตัวไปเจ็ดปีเลยไม่มีทางติดต่อได้เลยเราสามารถไปแจ้งได้นะครับผมว่าเอ้ยพ่อแม่เราเนี่ยหายตัวไปเจ็ดปีเลยนะน่าจะตายไปแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าก็จะได้รับการประกาศนะครับผมว่าน่าจะตายจากการหายสาบสูญทางกฎหมายนั่นแหละซึ่งแต่ละที่เองเนี่ยก็จะมีกำหนดจำนวนปีไม่เท่ากันนะในไทยเนี่ยผมไม่ได้ทำข้อมูลมาว่าต้องใช้กี่ปีแต่โดยทั่วไปในอเมริกาเนี่ยนะครับผมใช้เวลาประมาณเจ็ดปีนะครับแต่ก็จะมีบางรัฐนะที่เป็นข้อยกเว้นไปและในกรณีของการแจ้งคนว่าคนตายไปแล้วเนี่ยแต่ปรากฏว่าพอมาพบจริงๆแล้วอ่ะเฮ้ยไม่ได้ตายนี่หว่านะครับผมอาจจะหนีออกจากบ้านไปหรือว่าไม่อยากจะอยู่กับเมียแล้วอะไรแบบนี้ทะเลาะกับเมียกูทิ้งมึงเลยอะไรแบบนี้นะครับผมก็ออกไปเลยหายไปสาบสูญไปเลยก็มีเกิดขึ้นเป็นข้อผิดพลาดเนี่ยนะครับมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คนต่อปีเฉพาะแค่ในอเมริกาเท่านั้นแล้วยิ่งในบางรัฐของอเมริกาเนี่ยเช่นนิวยอร์กนะไม่จำเป็นต้องรอเวลาถึงเจ็ดปีด้วยซ้ำแค่เรียกได้ว่าหายไปเป็นเวลาสามปีเนี่ยแล้วก็มีการค้นหาเกิดขึ้นแล้วแต่หาไม่เจอเนี่ยนะครับผมก็จะถูกประกาศว่าตายทางกฎหมายไปเลยซึ่งเป็นเวลาที่สั้นมากๆเลยนะครับก็เรียกได้ว่าสมมติย้ายไปอยู่อีกค่อนหนึ่งของประเทศอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับผมแบบขับรถหายไปเลยอะไรแบบนี้แล้วยังไม่ตายด้วยซ้ำอ่ะค้นหาไปก็หาไม่เจออยู่ดีนะครับผมก็ถูกประกาศว่าตายไปเลยซึ่งในจุดนี้เองเนี่ยการถูกประกาศว่าตายอ่ะมันได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะครับผมสำหรับคนที่ไปแจ้งนะครับผมหรือว่าคนที่อาจจะได้ผลประโยชน์เนี่ยก็คือได้รับมรดกนั่นเองนะครับเช่นเป็นสามีภรรยากันอย่างเงี้ยสามีหายไปภรรยาก็จะได้รับมรดกของสามีมาหรืออาจจะได้เงินประกันนะครับผมตามประกันต่างๆที่ทำเอาไว้ถ้ามากไปกว่านั้นเนี่ยก็จะเป็นพวกสวัสดิการอะไรแบบนี้นะครับก็ทำให้มันมีผู้ได้รับผลประโยชน์ได้เสียประโยชน์ตรงนี้ไง แล้วพอทีนี้เองเนี่ยในบางรัฐเนี่ยนะครับผมก็มีกฎหมายเอาไว้แก้ไขตรงนี้เหมือนกันว่าในกรณีของการตายที่สาบสูญไปเนี่ยนะครับผมคนที่ได้รับมรดกไปเนี่ยจำเป็นจะต้องมีเหมือนกองทุนเอาไว้ refund นะถ้าเกิดว่าคนที่สาบสูญไปเนี่ยกลับมาต้องเอาของมาคืนหรือว่าถ้าเอาของที่เอาไปแล้วมาคืนไม่ได้เนี่ยก็ต้องจ่ายเงินทดแทนไปอะไรแบบนี้ก็มีกฎหมายเนี่ยมากันตรงนี้เอาไว้อยู่แต่เรียกได้ว่าจุดที่มันสำคัญจริงๆเนี่ยนะครับผมสำหรับการที่คุณน่ะตายไปทางกฎหมายแล้วในหลายๆที่บนโลกเลยคือชีวิตของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลยนะครับผมเปลี่ยนไปยังไงนะครับในบางที่เนี่ยนะครับผมต่อให้คุณหายตัวไปแล้วเนี่ยเป็นเวลาสิบปียี่สิบปีเลยคุณกลับมาเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเราหายไปเฉยๆไปทำงานต่างประเทศมานู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้แต่ถูกเข้าใจผิดว่าตายไปแล้วเรายังมีชีวิตอยู่นะกว่าจะเอาตัวเองกลับมาได้เนี่ยนะครับผมยากมากๆเลยและในบางกรณีเนี่ยถูกปฏิเสธในศาลด้วยซ้ำไปนะครับผมแบบว่ากลับมาแล้วเนี่ยเฮ้ยก็บอกว่าจากไปเพราะว่าเมียแอบมีชู้ไงก็เลยแบบไม่อยากอยู่กับเมียแล้วหนีไปทำงานที่อื่นไปเริ่มต้นใหม่เลยแต่พอไปบอกศาลเนี่ยนะครับผมศาลบอกว่าเอ้ยเข้าใจนะแต่คุณน่ะหายไปนานเกินไปหายเกินกว่าช่วงที่สามารถเหมือนมาร้องเรียนได้แล้วก็ถูกประกาศว่าตายอยู่ดีนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปเหมือนทำเรื่องที่อีกเมืองนึงที่เป็นเมืองบ้านเกิดของตัวเองเลยคือยุ่งยากมากๆกว่าจะกลับมามีชีวิตได้หรือในบางที่เนี่ยอาจจะไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นนะครับผมแต่ต่อจากนั้นเนี่ยพอคุณหายไปแล้วไงคุณจะกลับมาอยู่ที่อยู่ที่เป็นถิ่นเดิมหรือประเทศเดิมเนี่ยคุณก็ต้องหางานทำถูกไหมมันคงจะมีไม่กี่คนบนโลกหรอกนะครับที่แบบว่าเราคงไม่ต้องหางานทำหรอกรวยไงตังเหลืออะไรแบบเนี้ยมันคงมีไม่ไม่กี่คนบนโลกหรอกนะครับแต่คนทั่วไปเนี่ยสมมุติว่าถ้ากลับมาได้แล้วอะก็ต้องหางานทำเป็นเรื่องปกติแต่การจะหางานเพื่อกลับมาทำได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะครับเพราะเวลาคุณไปยื่นสมัครงานที่ไหนเนี่ยแล้วคุณมีประวัติตรงนี้อยู่อะว่าคุณเคยตายไปแล้วทางกฎหมายแล้วคุณกลับมาในสถานที่รับทำงานส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะไม่รับคุณนะครับก็จะเป็นเหมือนแบบ red flag มาเลยอ่ะเป็นการเตือนเลยว่าไอ้คนคนนี้เนี่ยอาจจะเกี่ยวพันกับการไปหลอกลวงคนเรื่องเงินหรือเปล่านะครับผมเลยต้องหนีว่าตัวเองตายทางกฎหมายไปก่อนหรืออาจจะเป็นใครบางคนมาสวมรอยเป็นคุณก็ได้ถูกไหมเพราะถือว่าพิสูจน์ทางกฎหมายมาได้แล้วอะแต่ในความเป็นจริงมันมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยนะครับผมเช่นในอเมริกาเองเนี่ยถ้าคุณมีประวัติว่าเคยตายทางกฎหมายมานะโอ้โหยากมากๆนะครับที่คุณจะได้กลับมามีชีวิตปกติเนี่ยเรื่องเครดิตเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยแทบจะพังไปหมดเลยนะครับแล้วการใช้ credit score ในอเมริกาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับผมในการที่จะใช้กู้บ้านกู้รถซื้ออะไรต่างๆเนี่ยถ้าคุณไม่มีเครดิตอ่ะคุณทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมเรียกได้ว่าบางทีเนี่ยบางกรณีนะนอกจากนี้ในเคสที่ extreme กว่านี้เนี่ยนะครับผมคือแบบว่าอาจจะถูกตรวจสอบอยู่บ่อยๆเลยด้วยซ้ำมีเจ้าหน้าที่ตามมาดูว่าแบบสรุปแล้วเนี่ยเราเป็นคนที่แอบมาสวมรอยเป็นแบบคนคนนั้นจริงๆหรือเปล่ามา คอยซักประวัติคุณมาคอยถามคุณเหมือนมีคนมาติดตามคุณน่ะชีวิตมันก็ยิ่งลำบากเลยถูกไหมนะครับนอกจากนั้นเองอ่ะบางคนเนี่ยนะครับผมที่ต้องถูกตามถูกซักคำถามบ่อยๆเนี่ยนะครับผมเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็เข้าใจไงว่าแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้สูงว่าจะมีคนมาสวมรอยเป็นคนคนนี้ที่ถูกประกาศว่าตายไปแล้วแต่ในกรณีของคนที่แบบว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่ตายไปแล้วอ่ะเขาเป็นคนคนนั้นจริงๆอ่ะอาจจะกลายเป็นโรคพารานอยด์เป็นโรคอาการทางจิตไปเลยนะครับผมคือชีวิตกลับมาเนี่ยแบบสภาวะบางคนก็เรียกว่าเป็นซอมบี้เลยก็ว่าได้นะครับคือจะทำอะไรเนี่ยก็ยุ่งยากไปหมดนะครับผมแล้วผมก็เลยคิดว่าเออพอผมไปอ่านเจอเรื่องนี้มาคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรที่เราไม่ค่อยได้ฟังกันแล้วก็เป็นเรื่องที่แปลกมากๆเลยถูกไหมคือมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราอะครับก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันก็อาจจะไม่ได้เรื่องเป็นปริศนาอะไรมากมายเท่าไหร่แต่เป็นเรื่องแปลกที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยแล้วก็หลายๆคนคิดว่าการที่ตายไปทางกฎหมายแล้วกลับมามีชีวิตอะชีวิตก็คงจะราบรื่นดำเนินต่อไปได้ถูกป่ะแต่จริงๆแล้วไม่เลยนะชีวิตมันกลับมาได้ลำบากมากๆแล้วก็ทุกข์ทนมากๆเลยและอาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกเลยก็ว่าได้ถูกไหมแบบชีวิตเปลี่ยนเลยอ่ะไม่สามารถหางานได้อย่างเงี้ยไม่มีตังค์อ่ะจะทำยังไงอ่ะไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีคนรับหรือว่าแบบไม่มีเครดิตเลยจะกู้บ้านกู้รถจะทำอะไรก็ไม่ได้เลยถูกปะก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยนะครับบางทีเนี่ยอาจจะหนักกว่าตายจริงๆเลยด้วยซ้ำไปนะสำหรับแบบสิ่งที่บางคนต้องเจอเนี่ยนะครับผมแต่อันนี้ก็พูดแทนคนอื่นไม่ได้แหละก็ต้องแล้วแต่คนกันไปแต่เคสแบบนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะเคยเห็นเกิดขึ้นในประเทศไทยสักเท่าไหร่นะถ้าใครเคยมีคนรอบตัวหรือว่าใครเคยประสบพบเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกเรามาเล่าเรื่องของคุณให้เราฟังกันได้นะผมอยากฟังเรื่องราวแบบนี้มากๆเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเกิดขึ้นในไทยท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกมากันนะครับและหากท่านผู้ชมเนี่ยอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็บอกเรากันมาได้เลยวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ